สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่5มีนาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับผมจะโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม งวดที่แล้วที่ FC ไม่ได้ที่ว่าวิ่งล่างตัวเดียว พี่ต่ายให้7นะครับงวดที่แล้วเห็นพี่ต่ายลงในกลุ่มอยู่แต่ว่าพี่ต่ายว่าบ่ให้ลงคลิปครับผมเนาะก็เลยบ่ลงคลิปให้ FC ทางช่องครับผม มื้อนี้ครับผมจะลองโทรถามพี่ต่ายเบิ่งครับผม โทรหาพี่ต่ายดีกว่าครับผมเนาะส่วนใครที่รอเลขผมครับ ใครที่รอเลขผมตอนนี้ ผมกำลังคัดให้ FC ทางช่องอยู่นะครับ บน 2 คู่ครับล่าง 2 คู่ครับผมเนาะกำลังคัดให้ FC ทางช่องอยู่ ผมจะลงคลิปเลขผมวันศุกร์ที่ 9 นะครับ วันศุกร์ที่ 9 ครับ โทรหาพี่ต่ายครับ ยังไงลองถามดูก่อน ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้พี่ต่ายไปตลาดมารอน้องพหัสตั้งนาน
ครับผม
<laughs> ก็เลยขับรถไปตลาด
ครับผม
จ้ะน้องพหัสเลขวิ่งล่างพี่ต่ายเข้าด้วยแหละ แต่ว่าพี่ต่ายลง YouTube ไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ให้พี่ต่ายมาเขาไม่ให้ลง YouTube
อืมครับผมเห็นลงใน
พี่ต่ายต้องขอโทษอย่างแรงเลย แต่เข้านะ
ครับ
พี่ต่ายให้วิ่งล่าง7แล้วก็ให้73กับ79เข้าปังๆเลย
ครับผมไม่เป็นไรพี่ต่าย
จ้ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเนาะ
ครับผม เห็นพี่ต่ายลงในกลุ่มอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เล ขฮะ
เห็นพี่ต่ายลงในกลุ่มอยู่ไม่ใช่เหรอเลข7วิ่ง7
ใช่ใช่ลงในกลุ่มลงในกลุ่มค่ะ
อืม
แล้วเมื่อเป็นไงเมื่อคืนหวยลาวพี่ต่ายแตกสามตัวพี่ต่ายลงในกลุ่มน้องพหัสด้วยแหละ
ครับเห็นอยู่ครับผม
แตกสามตัวน้องพหัสได้เล่นตามไหม
ผมไม่ได้ซื้อของใครครับผม ผมซื้อแค่ของผมอย่างเดียวครับ
เรื่องของตัวเองคนเดียว
ใช่ครับผม
<laughs> เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง
<laughs> ครับผมใช่ครับ
อ้าวแต่เลขน้องพหัสก็แม่นอยู่นะรัฐบาลเข้าอยู่นะเนาะ
อืมก็ให้ล่างขึ้นบนพี่ต่าย
อ๋อก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นหวยต้องเล่นบนล่างไปกลับนั่นแหละดีที่สุดเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ มีแต่เลขวิ่งล่างพี่ต่ายนี่แหละล่างก็ล่างไปเลยนั่นแหละจริงๆ
ครับผม แล้วพี่ต่าย
ถ้าใครสนใจทักมาฮะ
ครับผมแล้วตอนนี้เพจปลอมเยอะพี่ต่ายเนาะเพจปลอมเยอะมากเลย
โอ้ใช่เยอะน้องพหัสหาว่าบางคนก็โทรมาเนี่ย ไปซื้อหวยกับน้องพหัสถูกแล้วน้องพหัสไม่โอนตังค์ให้พี่ต่ายบอกน้องพหัสแบบน้องพหัสไม่ได้ขายหวย เชื่อพี่ต่ายดีพี่ต่ายก็ไม่ได้ขายอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่พี่ต่ายเพราะว่าพวกนี้ดูดคลิปผมไปตลอดเลยลงคลิปไปแป๊บเดียวก็ดูดคลิปผมไปแล้ว
ใช่ใช่
ครับผม
เขาดูดคลิปไปได้ไงเนี่ยน้องพหัสพี่ต่ายก็งงนะ
ดูด ดูดได้พี่ต่ายมันมีที่ให้โหลดอยู่หน้า YouTube นะมีให้อัปโหลดอยู่นะที่โหลดคลิปโหลดได้ใช่พวกนี้ต้องใช้อ่า
เหรอ
ต้องใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าของiPhone น่ะพวกนี้ดูดได้
อื
ครับผมใช่ครับ
ม ดูดไปหมดเลยเสียงเราคุยอะไรกันดูดไปหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
ดูดได้ครับ ใช่ครับ มี FC ทางช่องตกเป็นเหยื่อเยอะมากครับผมไปหลงเชื่อเขาไปโอนตังค์ให้เขาซื้อหวยกับเขาเนี่ยเวลาถูกมาเขาก็ไม่จ่ายอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ใช่แล้วเขาก็ปิดหนีด้วย
ใช่ครับผม
เราก็พูดกันอยู่เนาะสองคนว่าเราสองคนไม่ได้ลงเพจลงเฟซอะไรทั้งนั้นนะหวยมีแต่ช่อง YouTube ช่องเดียวเนาะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
บอกแล้วอย่าไปหลงเชื่อแม้กระทั่งนะเบอร์ที่พี่ต่ายเปิดใหม่อ่ะเชื่อไหมน้องหัดทั้งไลน์ทั้งกลุ่มไลน์หายเกลี้ยงเลยมั้งเดี๋ยวนี้มัน ทำไมมิจฉาชีพมันทำอะไรกันได้เยอะแยะขนาดนี้ก็ไม่รู้งงหมดเลย
พี่ต่ายถ้าเบอร์เราเปิดใหม่ใช่ไหมต้องใช้เอาเบอร์เก่าเขาเบอร์เก่าเขามาให้เราใช้หรือเปล่าที่ว่านั่นน่ะมันมีปัญหากันอยู่นะ
อ้าวจริงดิ
ใช่ใช่ใช่มันมีที่ว่าที่เขาไม่ใช้แล้วเขาก็คืนเบอร์ใช่ไหมหลักเขาก็ไม่ใช้แล้วก็เขาก็เอาเบอร์เนี่ยมาให้เราใช้ต่ออย่างนี้นะ
อ้าวแต่เราก็ไปซื้อกับศูนย์เขาเลยนะไม่ได้ไปซื้อตามร้านขายเบอร์นะ
ครับผม ก็เหมือนกันพี่ต่ายเป็นเหมือนกันก็เป็นได้เป็นไปได้ครับผม
เหรอคะโอ้โห
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อุ้ยระวังนะเรื่องแอปธนาคารบัญชีธนาคารใครมีเงินเก็บเยอะๆนะคะไปซื้อตู้เซฟมาเก็บเลยค่ะตอนนี้
<laughs> ครับผมพี่ต่ายครับ
<laughs> น้องมหัดมีกี่ล้านไปซื้อตู้เซฟมา
โอ้ไม่มีพี่ต่ายไม่มีรายจ่ายเยอะมากครับรายจ่ายเยอะ
เอาเหรอ พี่ต่ายก็สบายใจหน่อยพี่ต่ายไม่มีเงินเก็บเยอะ
นี่แหละ ผมไม่มีพี่ต่ายผมมีเมียหลายคนตอนนี้นะมีสี่ห้าคนเลย
นั่น นั่น
<laughs> พูดหยอก
จริงดิ
F พูดหยอก FC ช่องเฉย
ป๊าด ระวังนะเดี๋ยวแม่น้องคำแพงกลับไปอดนอนนอกห้องนะ
ๆพูดหยอก เฉยๆพี่ต่ายไม่มีไม่มีหรอกมีคนเดียวนั่นแหละ
แหมน้องมหัดไม่ใช่คนเจ้าชู้ขนาดนั้นพี่ต่ายดูนิสัยและครอบครัวจะตาย
ครับผม
เห็นไปไหนก็โอ้โหมีแต่น้องคำแพงกับแม่น้องคำแพงนั่นแหละ
ครับผม
แม่น้องคำแพงก็สวยน้องคำแพงก็น่ารัก
ครับ แล้วพี่ต่ายครับวันนี้วางชุดไหนครับวันนี้ครับ
อ่ะ ฮะ วันนี้ลงเลขชุด แรกอะค่ะคลิปแรกก็คือเป็นแนวทางคลิปแรกเนาะ
ครับผม
เป็นสูตรคำนวณนะคะบวกลบคูณหาร
ครับ
เป็นแนวทางค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นไงเลขล็อกวงในพี่ต่ายฟันบน3 305พี่ต่ายบอกให้ตัดเล่นเข้าเลยเห็นไหม 30
ใช่ครับผมใช่ครับ พี่ต่ายเล่นล็อกนี้ก็เข้าครับผม 305ครับผม
เนาะ ใช่เข้าตัววิ่งด้วย
วิ่งสามบนครับ
จ้ะ ใช่
ครับผม
วิ่ง3บนแล้วก็305 30อะไรนะแต่พี่ต่ายบอกให้ตัดเล่นบนด้วยก็เข้า30เนาะ
ครับพี่ต่ายที่ได้มากพี่ต่ายเนาะเลขมาเร็วพี่ต่ายให้73มาเนาะจะได้มากเลยวิ่งวิ่งเจ็ดเข้าอยู่นะ
โอ้ใช่โอ้โหแต้มเดียวเองอ่ะน่าจะเป็น79แต่ก็วิ่ง7เข้าอยู่นะเนาะมาเร็วอะเนาะ
ให้เจ็ด ครับผมใช่ครับมาเร็วเข้าอยู่
วันนี้รออีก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 นะ
ครับผม
วันหวยออกนะคะมาเร็วพี่ต่ายอ่ะ
ครับ
มา ต่อไป วันนี้นะคะจะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ คลิปแรกนะคะ
ครับผม
<laughs> เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ FC ต้องจดทุกคลิปนะคะ ที่เวลาสาวลับแลลงหาสมุดมาเล่มนึงจดเลยคลิปแรกให้เลขอะไรเนาะอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับผมพี่ต่าย
เลขนะคะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างโชว์โชว์โชว์วันนี้นะคะ
ครับ
ฟันเม็ดเดียวเลยค่ะ ฟัน5ค่ะ
ห้าบนล่างพี่ต่ายเนาะ
รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ
เด่น
57ค่ะ
เด่นห้า บนล่างครับบนล่างแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ นั่นสายเข้าอีกแล้ว
แล้วก็อะไรพี่ต่าย57ใช่ไหม
57ค่ะ
57ครับ
ค่ะ59ค่ะ
59ครับ
ค่ะ แล้วก็05ค่ะ
05ครับผมพี่ต่าย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แค่นี้แหละรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเลยนะ คนละใบสองใบนะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับผมพี่ต่าย ได้ครับผมได้ครับ
เอา 3ตัวสักเม็ด2เม็ดไหม
ห้า แล้วแต่พี่ต่ายครับผมได้ได้ไม่เป็นไร
โอเค เอา3ตัวไปสักเม็ด2เม็ดแล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
หาโฉนดก่อน โฉนดพี่ต่ายอยู่ไหนก็ไม่รู้พอดีเพิ่งกลับมาจากตลาด รีบขับกลับมาอย่าเลยกลัวน้องพหัสจะรอ ตอนที่น้องพหัสไลน์มาว่า 11 โมงพี่ต่ายก็ไม่ได้อ่านเลยไง
ครับผม
แล้วก็โอ้โหออเดอร์ของก็กองบลึดทึดๆเลยเนี่ยยังไม่ได้แพ็คเลย โอ้เจ๊ดงเจ๊แดงขายกันดีกันหน่ำ summer sale
ไม่รู้นะผมไม่ได้
เพราะว่าอาหารเสริมของเราดีเนาะ
อืมใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วน้องพหัสหมดหรือยังยาผู้ชายอ่ะ
ยังครับยัง ไม่ค่อยได้โฆษณาขายพี่ต่ายเพราะว่ามีแต่คนเก่าๆสั่ง
อ๋อ กินเอง
ไม่ใช่ครับ
กินเองจะได้หมดเร็วๆ
มีแต่คนเก่าๆสั่งพี่ต่ายเพราะว่าผมไม่ได้โฆษณาด้วยไง
อ๋อ มีแต่ลูกค้าเก่าๆสั่งเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ อันนั้นนะคะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างนะคะ
ครับผม
ฟัน5นะคะ
ครับ
ต่อไป3ตัวบนนะคะ เอาไปสักเม็ด2เม็ดก็พออ่ะ
ครับ
157ค่ะ
157ครับ
159ค่ะ
159ครับ
579ค่ะ
579ครับ
ค่ะ570ค่ะ
570ครับ
พอแค่นี้แหละ
อืม579 570ชุดสามตัว
สี่คู่ปะ
ครับผม สี่คู่ครับพี่ต่าย157 159 579แล้วก็570ครับ
ค่ะ แค่นี้พอค่ะ
ครับผม
อันนี้เลขท้ายรางวัลที่1นะคะ
ครับพี่ต่ายเนี่ย
รีบไปจับจองหาซื้อลอตเตอรี่
พี่ต่ายถามก่อนสี่คู่ที่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับผม
อะไรคะ
สี่คู่นี้ครับผมชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ชอบตัวไหนมากที่สุดเหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
ชอบ 570
570ครับ
750 570อะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
งวดนี้น่าจะศูนย์มาอีกอะพี่ต่ายว่า
ผมว่าเก้ามาทุกวันในช่วงนี้นะเก้ามาบ่อยเก้ามาแรงปีนี้นะ
ใช่ใช่ปีนี้เก้ามาเยอะมากเลย
ครับผม
เนาะ
ครับ
จ้ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะสุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจเลขวิ่งล่างตัวเดียวฟันโชโชโชนะพี่ต่ายต้องขอโทษอย่างสูงไม่สามารถจะลงช่อง YouTube ได้จริงๆนะเพราะว่าเป็นเลขที่ผู้ใหญ่เขาไม่ให้พี่ต่ายมาลง YouTube ค่ะส่วนใครที่ซื้อของพี่ต่ายงวดที่แล้วก็ถูกกันไปปังๆทั้งตัวเจาะตัววิ่งเลยค่ะถ้าใครสนใจก็แอดมาที่เบอร์นี้นะคะ
ครับ ครับ
081
081ครับ
119
081119ครับ
6041
6041ครับผม
คราวที่แล้วเราจดกันผิดหรือพี่ต่ายพูดผิดด้วยน้องภาค
ครับ 0811196041นะพี่ต่าย
ค่ะถูกต้องค่ะเบอร์นี้ค่ะถูกต้อง add ไลน์มาเลยก็ดีนะคือไม่ต้องโทรอ่ะเพราะถ้าโทรมาบางทีพี่ต่ายไม่ได้รับ
ครับผม เพราะว่าพี่ต่ายเป็นคนแก่ๆโทรไปเขาส่วนมากก็โทรไปไลน์ไม่เป็นไง
อ๋อเขา add ไลน์ไม่เป็นเนาะ
<laughs> ใช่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 
ได้ก็โทรมาหน่อยขยันโทรหน่อยถ้าพี่ต่ายไม่รับก็ขยันโทรหน่อยเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้รับสายทำธุระอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ครับผมได้ครับพี่ต่าย
แล้วก็ จ้ะก็ขอบคุณสำหรับช่องน้องพหัสนะคะใครที่ดูอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้แล้วก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องพหัสเยอะๆนะคะบอกว่าเลขของสาวลับแลเข้าดีมากแตกปังๆๆเลยนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับ
add ไลน์มาที่เบอร์ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายอ๋อลับแลครับผม พี่ต่ายงวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งล่างครับผมวิ่งล่างที่ทุกคนถามมาน่ะ เห็นลงในกลุ่มอยู่นะครับให้7มานะครับผมให้7มาแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงคลิปทาง YouTube ครับผมเนาะไม่ให้ลงคลิปทาง YouTube ครับผม วันนี้ครับพี่ต่ายให้ เด่นบนล่างครับ5ครับผมเนาะ ฟัน5บนล่างครับยกขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผมชุด2ตัวครับ57 59ครับ05ครับผม ชุด3ตัวครับ579ครับ570ครับแล้วก็157 159ครับผมเนาะ ยกขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผม สำหรับคนที่รอชุดไหนหรือว่ารอเจ้าไหนก็ช่วยบอกด้วยครับผมเดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีทุกอาจารย์ทุกเซียนกำลังส่งแนวทางมาให้ผมผมกำลังคัดกรองกำลังจะว่าลงเจ้าใดก่อนลงเจ้าใดหลังครับผมเนาะให้ FC ทางช่องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเด้อครับผมเนาะเพราะว่าวันนี้ วันที่ 5 เองครับผมวันนี้วันที่ 5 เองครับผม กับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองคลิปนี้กาถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้กาสวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ